อยากดังครับ
ดูกองเชียร์กองเชียร์
ทำดีละวันนี้เราแจกเสื้อให้กับเด็กกำพร้าครับ
ฝ่ายสื่อ let's go
เที่ยวทางพลังงานแถมเจอแบบผู้คนเยอะ
ขอคำคมสักคำคมหนึ่งอันนี้คือแพะตัวเป็นๆนะทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้ได้มีโอกาสได้มาช่วยงานเกี่ยวกับเด็กกำพร้าทุกคนก็ช่วงนี้เป็นเดือนรอมฎอนด้วยร้าน Bulanbintang จริงอ่ะเขาเป็นสปอนเซอร์อะไรเงี้ยทุกคนแต่ก็
มาจากไหน
ช่างภาพ
เพจร่มรื่นดีนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้
เออคนนี้ก็ฝึกงานเสร็จแล้วนะ
เพิ่งเพิ่งกลับมา
ก็วันนี้ทุกคนก็จะมีแบบเด็กกำพร้าจากบาบอซูมานะวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศผมได้มาทำงานซ้ำในกลุ่ม เขาแจกเสื้อให้เด็กกำพร้านะทุกคนคนก็จะมีเด็กกำพร้าประมาณสามร้อยกว่าคนนะมารับเสื้อแล้วก็จะมีการเปิดบวชนะฮะที่ปัตตานีบาซาร์ก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็บาบอซูมาด้วยนะทุกคนแล้วก็มีผู้ใหญ่เยอะมากมายนะที่มาแล้วก็เจ้าของแบรนด์ของมาเลเซียนะเจ้าของแบรนด์ดังนะทุกคน
تروى بأمطاري كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير اختار.
เวลาบ่ายโมงเขาก็จะมีการแจกเสื้อรายอให้กับเด็กกำพร้าเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งให้เนี่ยในช่วงเดือนรอมฎอนเราก็จะยิ่งเพิ่มพูนความดีเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบาบอซูนะทุกคนไปดูกันเลยรอมฎอนนะสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานี
เจอคนดังไปเดย์ตอนนั้น
ก็จะมีน้องๆมาช่วยด้วย มาช่วยฝ่ายอะไรครับวันนี้
ฝ่าย
ฝ่ายบูธเนาะ
ฝ่ายบูธ
น้ำแข็งนะ
เออขยันมากนี่เด็กกิจกรรมทุกคนเลยนะ
ตัวตึงโมอทั้งนั้นค่ะ
โอเค
องค์การฝ่ายกิจกรรมเหมือนกัน
กิจกรรมกิจกรรมหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะกิจกรรม
นี่อันนี้ประธาน
ประธานประธานฝ่าย
มีเด็กกำพร้าทยอยมาเรื่อยๆก็แบบฟาดฟันขยันมาก
เจอกันเจอกัน
มาดูกันปัตตานีช่วงเนี้ยจะคึกคักเป็นพิเศษนะเพราะว่าเขาจะมาหาชุดรายอเอาไว้ใส่วันอีดนะทุกคนก็เป็นวันเฉลิมฉลองของของมุสลิมด้วยเราก็จะมีแบรนด์หลากหลายแบรนด์เลยเกี่ยวกับเสื้อผ้ารายออะไรเงี้ยเออแล้วก็ไปดูกันได้นะตอนนี้เราก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะมากับเรานะทุกคนอันนี้จะเป็นตากล้องที่ชวนผมมางานนี้นะชื่อมุคริมนะรับงานถ่ายภาพด้วยทุกคนเพจอีทีออนสแนปนะฮะใครจะจ้างถ่ายรูปนะทุกคนไปตามตามดูกันได้นะฝ่ายที่เราจะช่วยเนี่ยจะเป็นฝ่ายสื่อนะอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีจำพวกกล้องอะไรเงี้ยทุกคนหลักๆเรามาถ่ายวิดีโอนะทุกคนเขาให้โจทย์มาว่าถ่ายวิดีโอภาพรวมบรรยากาศงานเราก็เตรียมอุปกรณ์มาของเรานะสดสดไหมตอนนี้
พูดยากติดคอนิดนึงนิดนึง
ให้ดูเบื้องหลังการทำงานนะเบื้องหลังการทำงานแต่ละคนโอ้ก็เล่นด้วยคนนี่จะได้ภาพสวยๆนะหลายคนอาจจะดูว่าไอ้คนนี้สดไหมมีแฟนยัง
ยังครับสด
เอาเยอะชื่ออะไรกันบ้างฮะ
ฮาฟิส
ฮาฟิส
อยากดังครับ
น้องอยากดังนั้นทุกคนก็อย่าลืมฝากเขาด้วยนะฮะในอ้อมกอดอ้อนใจดูกองเชียร์กองเชียร์ผมได้มาดูเบื้องหลังแบบ production ในน้องๆน่ารักมาก
ทำดีละวันนี้เราแจกเสื้อให้กับเด็กกำพร้าครับ
น้องๆน้องๆ Mari mana tik ni? Mari mana? ที่ไหน Pujuk. อ๋อ Pujuk Taning เนี่ย Dia mari naga tik. Taning laka lah. น้องๆมุสลิมะเนี่ยเขาก็จะเข้าร้านของกาดิสกาดิสฮิญาบน้องผู้ชายก็จะ Bulanbintang นะทุกคนก็จะเป็นสองร้านด้วยกันดูเบื้องหลังนะทุกคนแบ่งหน้าที่ชัดเจนนะ
ปริซึมปริซึมเอาไว้เพิ่มเพิ่มโบเก้
กากิจาแลแบอิวนะแบยีไว้รุ่งไปไหนอามีนกากิจาแลแล้วก็เอาเบิร์ดนะร้อนมากตอนนี้เวลาบ่ายสองกี่นาทีนะ
สามสิบสี่นาที
เจอกันช่วงเย็นนะทุกคนห้าโมงห้าโมงไปเจอกันที่ปัตตานีบาซ่าน้องๆก็ได้เสื้อแล้วแบรนด์กาดิสนะทุกคนแต่ว่าน้องๆน่ารักนะน่ารักน่ารักมากได้เสื้อมาอันนั้นโชว์เสื้อสกิโชว์เสื้อสกิ นี่
على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار، هذه هيا قد سارت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها جاءت على درر زوج.
ตอนนี้แวะมาหอพักตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงนะทุกคนผมแวะมาหอพักมาเอาขาตั้งกล้องนะนี่ เพราะว่าแต่เดี๋ยวประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยเรามีนัดถ่ายผู้ว่านะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านนะที่เราจะสัมภาษณ์ทุกคนมาเอาขาตั้งกล้องแล้วก็จะไปปัตตานีบาซ่านะก็ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะทุกคน เบื้องหลังการถ่ายทุกคนไปเอาอุปกรณ์ไปมาอัสสลามุอะลัยกุม bro
สวัสดีครับชื่อโยนะครับอยู่คณะวิทยาการศึกษาปีหนึ่งนิเทศครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว
เด็กกำพร้าครับมาจากหลายพื้นที่เลยมีบราเหาะมีสนิงแล้วก็มีในเมืองเองต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับก็คือใครใคร
ใคร
บูอะไรบูอะไร
บูเล็ก
อันนี้กระดาษป่ะนี่
อ๋อกระดา kami golek.
โอ้กาเมงนี่คือแพะนะทุกคนโหดูดิทุกคนแบบเนื้อแบบฉ่ำๆอ่ะมาจากมาเลเซียมา
golok golok.
อ๋อสวยโกลกนะทุกคน อันนี้คือแพะตัวเป็นๆนะทุกคนตัวย่างเป็นๆอาเวสไตล์นะทุกคนก็เขามีเพจ Facebook ด้วยตรงนี้ฉ่ำๆนะแพะประมาณสามตัวนะทุกคนแต่ว่าดูดูร้านเขาดิคือแบบเนื้อเนื้อแพะนะทุกคนแล้วก็แบบโหอันนี้อาเย่อาเย่
อ๋อเย่kita sponsor ให้
อ๋อไก่นะฮะไก่แล้วก็มีเนื้อแพะนะทุกคนอันนี้คือเนื้อแพะตัวเป็นๆเลย
ครับผม
โอ้เดี๋ยวไปหั่นนะฮะ สดๆเลยนะทุกคน
สดสดสดเนี่ยยังแดงแดงอยู่เลย
ปกติขายตัวหนึ่งกี่บาทนี่แบะ
kita ทำเป็นเส้นร้านมาจากโกลกแต่ว่าเราไม่มีหน้าร้านนะผม
น่าน่ากินมากทุกคนก็ฝากไว้หนึ่งในใน choice ละกันนะฮะเมนูเปิดบวชในวันนี้
เปิดบวชวันนี้ครับผมมาดูลาจา
โอเคทุกคนก็จะเป็นปัตตานีบาซ่านะทุกคนก็เป็นงานของ Bulanbintang นะทุกคนแบรนด์นี้เนี่ยสปอนเซอร์หลักเลยนะข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นจุดลงทะเบียนนะลงทะเบียนเด็กกำพร้าทั้งหมดสามร้อยกว่าคนนะมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับก็มีพี่ๆต้อนต้อนรับอยู่นะนะฮะ นี่
หลายงานมากร่วมงานกันตั้งแต่องค์การเลย
น้องก็ทำองค์การ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออ
รู้สึกดีมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบการที่ว่าได้มาช่วยเหลืออะไรแบบนี้อยู่แล้วได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้าชอบมากๆเลยค่ะเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณครับ ฮาบิบ้านนะ
สวัสดีสวัสดี
รุ่นปีรหัส
หก
สาม
สาม
ตอนนี้แต่งงานหรือยัง
ยัง
ยัง
แรง
แล้ว
กลับมาไหนนะ
อยู่ยาวเลยจนจบงาน
โอเคได้เจอนะ
แจกแจกวางนะตรงนี้นะทุกคน จะมีอ่าซูชิอ่าไปสี่พี่น้องนะทุกคนก็จะมีซูชิแบบประมาณกี่กล่องนะก้าวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะทุกคนคือแบบเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กกำพร้าก็จะมาหยิบตรงนี้นะละสิอดนะอันนี้เป็นขนมอะไรนะฮะบราวนี่
แบรนด์ข้างๆเวที
ก็จะเป็นของหวานนะทุกคนเอาไว้น้องๆนะ
เทศบาลหกหลังวอคอยะลา
โอคอยะลาใช่ไหมอ่ะ
ชื่อฟาติมค่ะ
มุมตักน้ำแข็งหรือว่าแบบจานอะไรแบบนี้เป็นกิจกรรมใช่ไหม
ใช่
ฝ่ายกิจกรรมเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอเคสู้ๆฮะ น้องฟรีนะ เอฟ สาม อี เอ็น หรือว่าเล็กล็อกเล็กเอ๊ะ ชื่ออะไรนะไอจีเลิกลัก
เลิกลักนะครับ
เกี่ยวกับบทความใช่ไหม
บทความให้กำลังใจเลยเกี่ยวกับศาสนานะครับ
มาชาอัลลอฮ์ทุกคนนี่ สุดยอดทุกคนเบื้องหลังเสกอายุปีอบจจังหวัดปัตตานี เบื้องหลังเป็นยังไงบ้างเนี่ยเรื่องฮะเด็กคารุวัว
ไอ้นางอยู่ไหนนาง
อ๋อมันเชื่อมกับอันนี้เบอร์ สายกลมสายกลม ว้าววันนี้โดนัทน่ากินมากโดนัทจากร้านไหนครับ
วันนี้สินบุตร
อย่า
และที่สำคัญที่สุด
With hope in our eyes, we search through the skies, waiting for our old friend. With loved ones nearby and our spirits high, a blessed time we'll spend. In both love and in fear, to Allah we draw near, hands raised to the sky. Oh Allah, please forgive us and guide us to paradise. Ramadan is here, Allah's mercy is near. Time to give, time to share, time to show we care. 'Cause Ramadan is here.
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาสอนวิธีการถ่ายเก็บ insert ยังไงให้มีประสิทธิภาพนะเราใช้กล้อง Sony นะ เอ เซเว่น Mark สาม ฮะดูงานด้านหลังทุกคนคนเยอะมากมี Bulanbintang บาบอซูที่สปอนเซอร์ที่ที่เปิดจะเริ่มแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บ footage นะทุกคนบิสมิลลาห์ถ่ายรูปรวมฝ่ายสื่อนะทุกคนฝ่ายสื่อ let's go เหนื่อยมากทุกคนหลักๆนะของผมก็คือเก็บ footage ดีลกับผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกับหมอฟิดดาวนะในการให้สัมภาษณ์ทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามีโอกาสหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์บาบอซูเลยทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่กับบาบอซูนะครับผมบาบอซูแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมอาซารีลาเต้หรือบาบอซูปลากาปานาราธิวาสครับ
บาบอซูมีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
มาชาอัลลอฮ์นะครับสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความใฝ่ฝันของเราก็คือความสุขที่เราได้จากเด็กกำพร้าซึ่งวันนี้ตั้งแต่ที่เด็กๆนั้นเข้าในร้านเด็กได้เลือกเสื้อทุกคนเราได้เห็นรอยยิ้มของเขาเราได้เห็นความสุขที่เขาได้เสื้อดีๆผมเข้าใจว่าถ้าเราได้เวลาที่ผ่านมาทุกปีที่ผ่านมาเขาได้เสื้อแบบเสื้อธรรมดาแต่วันนี้เขาได้เสื้อที่เขาต้องการจริงๆแล้วก็เป็นเสื้อที่เขาสามารถที่จะบอกว่าถึงแม้ว่าพ่อของฉันไม่มีแต่ฉันมีความสุขได้ในวันฮารีรายอที่ท่านนบีบอกว่าความสุขที่เราได้ทำกับเด็กกำพร้าเนี่ยคืออัลลอฮฺตะอาลาจะให้ต่างหากใครที่ไม่ถึงจุดนี้เขาจะไม่ได้ความสุขเหล่านี้แต่สำหรับใครที่ต้องการความสุขที่แท้จริงความสุขที่เราได้มาจากการที่เรามอบความสุขให้กับเด็กกำพร้าแน่นอนคุณต้องทำถ้าคุณทำคุณได้แน่นอน
เป็นข้อคิดหลายๆอย่างนะทุกคน
เราต้องดูแลเด็กกำพร้าใครที่ดูแลเด็กกำพร้ามอบความสุขให้กับเด็กๆเนี่ยเด็กกำพร้าเนี่ยแน่นอนเขาจะได้อยู่พร้อมกับท่านนบีในวันอาคิเราะห์ข้างหน้า
วันนี้ก็จะมีแบบจำพวกแบบของผลไม้แล้วก็ของหวานน้องๆมาช่วยนะน้องๆน่ารักมากทุกคนเสียสละเวลาส่วนตัว
ช่อง YouTube ทุกช่องทางของเรา
Hari ni kita nak main apa kita ni?
Petani Basah.
Ah, Petani Basah. ไม่ทอดทิ้งหมดเด็กๆ
ความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มเล็กๆของน้อง
ตอนนี้เราอยู่กับอานัสนะทุกคนอานัสขยันมากทุกคนเขาขยันมากเลยฝากไปติดตามนะฮะนี่ ไอ จี คิว เอ็น เอ เอส คิว เอ คิว แซด แซด เอ็กซ์ น้องโยพอสาวนี่ขยันทันทีนะครับ
ผมขยันแต่ต้นรุ่นแบบไม่ถ่ายผมอะ
พี่ๆจากมอปัตตานีทุกคนคณะรัฐศาสตร์ไหม รัฐศาสตร์มาเลยเหรอ อยู่ปีปีสี่แล้วอ๋อจบจบแล้วจะได้ไปใช้ชีวิตแล้วพี่
ชีวิตที่แบบไม่มีตังค์
บ๊ายบายบ๊ายบายสอ คนนี้ขยันนะทุกคนสภาเด็กเยาวชน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบแปดนาทีนะใกล้จะเปิดบวชแล้ว
ตอนนี้เรารอข้าวรออาหารเพื่อที่จะเปิดบวชนะครับ
ของกินเยอะมากทุกคนเท่าที่ผมพาไปดูนะมีวัดดะข้าวขาววัวเชฟฟานก็มานะทุกคนข้างหลังก็จะเป็นร้านกาแฟก็สั่งน้ำที่ไหนฮะ กาจริงอะกะ
กล้องจะสวย
นี่จะเป็นร้านกาแฟจากยะลาเดี๋ยวเราจะสั่งชาเขียวสามแล้วก็ลาเต้เย็น บรรยากาศการเปิดบวชในงานนะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศเปิดบวชทุกคนก็แบบเปิดบวชเวลา
ทีมสตาฟนะครับต้องหากิน
ดูการเปิดบวชทุกคนเปิดบวชแบบนี้เลย ดู อินชาอัลลอฮ์ Ke เปิดบวชง่ายๆนะดูดิ
น้ำซูชิอ่ะถ้าเราจะให้อร่อยเราต้องกินเต็มคำแต่ถ้าจะให้อร่อยกินเต็มกล่องนี่บุ๊บทีเดียวอร่อยแน่นอนรับประกันการันตีโรงพยาบาล
มันเปิดบวชกันแล้วนะเหนื่อยไหมแบะถ่ายช่วงเดือนรอมฎอน
เที่ยวช้างพลังงานแถมเจอแบบผู้คนเยอะ
วันนี้นะทุกคนความรู้สึกก็คือแบบสนุกแล้วก็แบบบางทีเราก็ภูมิใจนะที่ได้เห็นมุมใหม่ๆของเด็กกำพร้าแล้วก็เด็กเยอะมากที่แบบด้อยโอกาสแล้วก็ขาดโอกาสตรงนี้ไปพามานำเสนอแง่มุมนี้นะทุกคนก็หลายคนอาจจะดูบางทีอ่ะใช้ชีวิตเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยเราเรามองข้ามอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะมันมีเด็กกำพร้าอีกเยอะในหมู่บ้านของคุณที่ไหนก็ตามแต่นะทุกคนฝากไว้ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
บังฟิตบังฟิต
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาร่วมงาน
ขอคำคมสักคำคมหนึ่ง
เราตอบแทนนะครับสิ่งที่ดีงาม
โอ้ตันอ่ะตัน บังฟิตนะครับที่รู้จักก็คือบางที่จริงใจ
ไปไม่เดี๋ยวพี่นั้นพาไป ว่าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกับส่วนทอนน้องน้องกินกินไม้กับลูกทอนน้องแล้วพี่อยากพี่อยาก
คนนราธิวาสก็ทำ TikTok ของตัวเองรีวิวทั่วไป The Fiz นะครับ T H E F I Z T H ครับ
น้องๆที่ดูอยู่นะอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนบังฟิตนะทำยังไงบ้าง
มีวินัยครับสม่ำเสมอ
โอเค
มาเซ่เป็นเรื่องของ
การศึกษานะครับ
With hope in our eyes, we search through the skies, waiting for our old friend. With loved ones nearby and our spirits high, a blessed time we'll spend.
ก็อัสสลามุอะลัยกุมนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันพามาดูนะฮะปัตตานีบาซ่าก็ใครชอบวิดีโอแนวนี้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ไปติดตามช่องน้องฟรีนะเลิกลักเลิกลักนะครับผมแล้วก็ช่องมุกริมนะเขารับถ่ายรูปนะทุกคนบรรยากาศดีมากดูทุกคนปัตตานีบาซ่าเดี๋ยวเราจะไปละหมาดแล้วทุกคนอะฮลันรอมฎอนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Ramadan is here. Allah's mercy is near.